ดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดคือเก่าล่ะค่ะ มากับลุงหนวดมากับน้องกุ้งแล้วก็มากับข่อยพร้อมนี่ล่ะ มานำกันสามคนมื้อนี้มื้อนี้มาถ่ายทำวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมได้พี่น้องเอ้ยมาช่วงแลงประมาณบ่ายสองโมงเนาะเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อค่ะแต่สิว่าถ่ายคลิปไว้บ่แม่นเด้อค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเด้อค่ะพอดีกะมาพ้อมาเมืองเห็ดบ่ได้มาโดนน่ะล่ะค่ะ นี่ก็ได้มาเมืองหลายมื้อแล้วบัดนี้
หลายมื้อแล้วละ โอ
อันนี้ก็มาพ้อดอกเถาๆเด้อค่ะนี่
้ย เอาเราพี่น้องเลย
แม่นบ่ลุงหนวดไว้หั่นให้มันขึ้นแต่ตอนมันออกได้หลายเด้อค่ะ
เออ
อันเขาเจ้าก็เข้ามาดูเดี๋ยวนี้อันนั้นเพิ่นนึกว่าเห็ดมันจะบ่ออกนะคะ เพราะว่ามันก็ห่อยแล้ว มายามใดก็พ้อตลอดเด้อค่ะเห็ดอันนี้มันออกตลอดเลยนี่ ดอกงามๆสวยๆนี่ค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ฝนตกดินเลยค่ะแยะๆอยู่เดี๋ยวนี้พอดีตกดินก็ได้พากันมาหาเมืองเห็ดค่ะ กับลุงหนวดกับน้องกุ้งก็ได้ก็ได้มาพ้อพอดีเมื่อเช้าตกแห้งๆค่ะ ทางบึงกาฬเด้อค่ะเด้อนี่สองดอกงามๆตัวนี้แม่สวยๆค่ะปาดมาพ้อเห็ดดอกบางใหญ่ค่ะ เห็ดเผิงตับเต่าค่ะ ดอกใหญ่ ขาก็ใหญ่ ดอกห้างใหญ่คักค่ะนี่นะพอละไป
เป็นอยู่
ปาดดอกงามๆค่ะมึงเนี่ยดอกใหญ่ๆทออันถ้วย <laughs> พี่น้องงามคักมื้อนี้ย่างหาเห็ดย่างหาค่อยเด้อพี่ใหญ่หนวดเอ้ยอันเหยียบเขาก็เจ้าเด้นี่เขาเพิ่นกำลังถอกอยู่เด้นี่หันมาแต่หมู่บ้านนี่ก็คือสิงามเนาะหมู่บ้านกับฟ้ากับห้องค่ะแต่นี่ก็งามคือเก่าน่ะดอกนี่อุ้ยต่อกะบินเต็มอยู่ค่ะจะมาจากใส่ดอกต่อก็ได้อ้าอยู่ในหลืบเลยค่ะ ดอกนี้งามคัก ดอกงามๆค่ะ เห็นไหมค่ะดอกนี้ก็เฒ่าต้นนี้ไหม อ้าดอกนี้ก็เฒ่าอีกแล้วค่ะนี่ โอ้ยดอกนี้ข้างงามบัดนี้ มาเด้อค่ะเด้อมาเก็บเห็ดน้ำพวกข่อย พ่อใหญ่หนวดกับน้องกุ้ง เห็ดมีแต่ดอกดอกงามๆเด้อค่ะ โอ้ยดอกนี้ก็ได้ เมื่อนี้ได้แต่ดอกบานๆเนาะกุ้ง
จ้ะ
โอ้ย ดอกบานก็งามคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปพ่อใหญ่หนวดพ่อได้ค่ะพี่น้องตัวนี้ ดอกนี้ซ่อนอยู่ได้หากหน่อยมันตัวนี้ไหม โอ้ยมื้อนี้เจอแต่ดอกมันบานค่ะ ฝนเพิ่งเข้ามามื้อนี้เด้อค่ะวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมมื้อนี้ ตกหนักเมื่อคืนนี้ค่ะ มาพ้อดอกเถาน้ำเลยค่ะ โอ้เด็กนี่ก็ยังมืดๆเด้อค่ะ อ่าคือฝนที่ตกนั่นแหละค่ะมืดๆมาเดี๋ยวนี้ก็ได้ มื้อแลงอะสงสัยจะหนักเติบอยู่ค่ะ เซกาบึงกาฬเด้อค่ะเด้อ ก็เสียเอาไปก็บานๆไปยังคือเอาไปก็เสียไปคัดแยกละค่ะ ตัวใดกินได้ก็สิ เอาไปก้อยเด้อเอาไปแกงค่ะตัวใดบ่นั่นก็เสียไปเป็นพันธุ์นะคะ
มีฮอดอีจุบง
ฮะอีกระบงบ่ ไอ้กระบง เก็บแล้ว นี่กระดอกใหญ่ค่ะ
หัวแตก
อ้าแตกแล้วบัดนี้ อู้แอบไปปลูกไว้หลายเลยเด้อค่ะเห็ดนั่น เห็ดมันออกตลอดเลยค่ะ หมู่ว่าออกก็ออกไปเบิดค่ะเห็ดอัน เพิงตับเต่าพันธุ์นี่ค่ะ บรรยากาศก็เมืองงามค่ะ เขากำลังถอกเลยค่ะเด้อเดี๋ยวนี้ กำลังรอหาเห็ดเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อทุกคอมเมนต์ อันที่ติดตามอีสานหากินตลอดค่ะ ผ่านอีสานหากินจะเว้าบ่ใครเก่งดอกค่ะ มีแต่คน <laughs> เว้าบ่เป็นปานใดพ่อใหญ่หนวดกะน้องกุ้งกับบันคุณแม่ก็เว้าบ่ใครเก่งดอกค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อทุกคอมเมนต์ ให้กำลังใจทีมงานค่ะ คอมเมนต์เข้ามาก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อบ่แม่นบ่อ่านเด้อค่ะ อ่านตลอดเลยค่ะ ดอกนี้ก็งามอยู่เด้อค่ะ บางเที่ยก็จะเอาไปปลูกอยู่ไร่เด้อค่ะเด้อ แล้วนี่จะออกจากป่าแล้วค่ะพี่น้องว่าสิไป สวนสิไปหาหน่อไม้อัน ไร่เด้อค่ะ ตอนนี้พี่ยายหนวดสิกลับบ้านก่อนค่ะสิไปหาหน่อไม้ไร่ต่อเด้อค่ะเด้อ อาโซมมึงเฮ็ดกันนะ อ้าได้หลายค่ะก็สิเอาไปปลูกพร้อมเด้อค่ะกินพร้อมปลูกพร้อมไม่ได้นี่มันหลายแห้ง เอาพี่ยายหนวดสิกลับบ้านแล้วบัดนี้
สวัสดีครับ
พี่น้องเอ้ย พอดีมาพ่อก่อนหน่อไม้แล้วค่ะ หน่อไม้ไร่เด้อค่ะ มีแต่ก่องามๆเลยพี่น้องก่อก็งามหน่อก็งามมีแต่หน่อใหญ่ๆค่ะพวกนี้ คน ช่วงนี้ฝนก็ อยากตกเมื่อคืนนี่ค่ะพี่น้องตกคักตกแน่ ฝนน้ำอยู่ในคลองก็ได้ฝน ป๊าดมีแต่หน่อใหญ่ๆบัดอวบๆค่ะ หน่อไม้ไร่เด้อค่ะ มาเด้อค่ะเด้อมา ซับหน่อไม้น้ำพวกข่อย สองคนกับน้องกุ้งพี่ใหญ่หนวดกับเมียบ้านแล้วค่ะ ฮักกันละ
แอบแบบ
อืม คนน้องงามๆ เออท่านละเอา ซับหน่อใหญ่ๆเด้อค่ะหน่อน้อยๆบัดมื้อรุ่นยังสิได้เอามาเอาอีก อุ้ยหน่อนี่หังอวบคักบัดนี่ แต่หน่อใหญ่ๆงามๆค่ะ หน่ออวบเลยค่ะ หน่อไม้ไร่นี่ก็แซ่บแซ่บเลยค่ะ ต้มกะบ่อยากขมปานใดดอก ต้มนิดเดียวก็มาต้มกินกับแจ่วกับหยังนี่ก็แซ่บแล้วค่ะ หน่อไม้ไร่เด้อค่ะ อืมได้หลายหน่อแล้วบัดนี้ อ้าหน่อนี่หังหน่อใหญ่บัดนี่ อ้าสับเอาแต่อันอันนี้ล้นๆในต้นนี้แหม กอเดียวแล้วค่ะ กอเดียวหันอู้หันตัดเบิดพี่น้องคันสองสามมือมาเอานี่อู้คิดว่าจะได้เป็นสอบคนได้นี่ เพราะกำลังขึ้นก็เต็มอยู่น้อยๆก็ได้ นี่ก็น้องงามๆค่ะนี่ นอนี่งามค่ะบาดนี่อวบๆค่ะ นอขาวๆจากผากเลยค่ะเด้อนอใหม่ค่ะ เจียมบ่เขาบ่จังสับก็บ่เขา
เจียวเขา
<laughs> เสียม สับอย่างเดียวค่ะ นอใหญ่ๆอวบๆนอใหม่ค่ะ มื้อนี้ได้ถึงนอใหม่อัน ลายเนาะอันกับอันเฮ็ดเลยค่ะเฮ็ดก็สิเอามาปลูกเลยค่ะ แต่ก็เอาไว้แกงน้ำปลูกน้ำล่ะค่ะ หาเรียกเรียกได้เลยค่ะมื้อนี้เรียกแต่นอใหญ่ๆได้มื้อนี้ นอน้อยๆเอาไว้ก่อนค่ะ พอได้แกงก่อนเอาไปหลายมันจะกินบ่เบิดนะคะ <laughs> ต้องเอาพอได้แกงค่ะ หน่อไม้ก็มีแต่หน่องามๆค่ะ อู้หน่องามๆอวบๆค่ะ ได้หลายค่ะหน่อไม้ก็ได้ครับ เห็ดตับเต่าด้วยค่ะเด้อนี่ เห็ดตับเต่านี่ก็จะตัวใดมันก็สิพออันนั้นแน่ก็สิเอาไปเป็นเสียพี่นาพี่น้องก็สิได้ถ่ายทำให้พี่น้องเมืองนั่นล่ะ นี่ตัวใดพ่อแกงก็สิเอาแกงใส่หน่อไม้นี่ล่ะค่ะนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อค่ะเด้อคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยบางเที่ยก็ตอบช้าเด้อขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บางเที่ยก็ตอบช้าเกินไปค่ะ คลิปนี้เอาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า